ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดปกติกว่าเดิม เพราะเราต้องการชี้นำครับ หยุด3น้องหมาตอบ4เนี่ย response ยกหน้ามองเห็นไหมครับ อันเนี้ยเดี๋ยวคุณนายต้องทำหลังจากที่ฝึกไปแล้วสักอาทิตย์2อาทิตย์นะ อย่างเช่น นี่ผมทำให้ดูก่อนเฉย คอย เก่งมาก หูรูไปแล้ว คอย เก่งมาก คอย ไม่ คอย มองไม่เต็มนะ ติดละ หูลู่ตามอง เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย นี่ไม่มองผมละ เพราะเมื่อกี้โดนไหม้ไปทีนึง เก่งมาก คอย มีแต่หูไม่มีตา เก่งมาก คอย ลูบี้มา Good job อันเนี้ยผมรู้สึกได้เลย